สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่เขียนว่าอุโมงค์นะครับ ไปชานชาลา 2 3 4 5 สถานีหาดใหญ่นะ จะเหมือนกับสถานีต่างประเทศหลายแห่งก็คือว่า เวลาจะไปอีกชานชาลานะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มนะครับ อันนี้อยู่ที่ชานชาลา1ชานชาลา ที่ติดสถานีอันแรกจะเป็นชานชาลา1หรือ platform one นะครับ ถ้าไปต่างประเทศ วิธีไปมี2แบบครับ โดยมากก็คือว่ามีทั้งแบบ ปีนบันไดไปนะครับ ก็ คือไม่ใช่สะพานลอยข้ามนะครับ อีกอันก็คือว่าเป็นอุโมงค์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาลอดอุโมงค์อันนี้ที่จอดอยู่เป็นขบวน รถทักษิณารัตน์นะครับ รถไฟตู้จีนใหม่นะครับ ขบวน 31 นะครับ ที่มาถึงหาดใหญ่ ผมจะไปขึ้นอีกขบวนหนึ่งนะครับ ผมก็ เดินลงบันไดไป นะครับ นี่ครับ ไปแพลตฟอร์ม 2 3 นะฮะ อันนี้ก็ขึ้นได้นะครับ 2 3 นี่ฮะ ชานชาลา 3อันนี้ก็ชานชาลา 3ครับผม เอ๊ะของผมไปไหน นี่ก็ มาถึงชานชาลา 3นะครับ ไปรถหาดใหญ่สุไหงโกลกนะครับผม
โปรดทราบค่ะสำหรับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่ 3 ขณะนี้ เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 175 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ และสำหรับขบวนรถที่จอดเทียบในชานส่งผู้โดยสารจากสถานี
นี่ก็เป็นวิธีครับข้ามอุโมงค์มาที่สถานี
ปลายทางสถานีชุมพรค่ะ
ชานชาลา 3ครับผม
ถ้าผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่
แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน
เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและ
YouTube ครับ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับการเดินทางสำหรับคนไม่ทราบนะครับ
ขึ้นขบวนรถและ